สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามช้างนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังเราเนี่ยก็เป็น Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ครับ เรามาอยู่กันที่งาน Mercedes-Benz Driving Event สองพันยี่สิบสอง นะครับ และในปีนี้ครับก็เป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี นะครับ เราก็ได้มาทดสอบหลาย ๆ รุ่น ก็เรียกได้ว่าครบทุกรุ่นเลยดีกว่านะฮะ มีถึง อี คิว เอส เลยนะครับ แล้วก็สนามวันนี้เนี่ยก็คือสนามช้างนะครับ ก็ได้ทดสอบหลาย ๆ station ของเขานะครับ ซึ่งหลัก ๆ เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ station ครับ station แรกเป็นการทดสอบระบบเบรกครับ แล้วก็ station ที่สองเนี่ย Drag Race นะครับ เป็นการทดสอบอัตราเร่งของรถยนต์ที่อยู่ในกลุ่มสมรรถนะสูงนะฮะ หรือ station ที่สามนะครับก็เป็น Gymkhana ครับ และ station ที่สี่นะครับเป็น station ที่ทดสอบการเข้าโค้งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละ station เนี่ยจะสนุกสักแค่ไหนครับ สำหรับ station แรกนะครับก็เป็น Emergency Brake ครับซึ่งเป็นการทดสอบระบบเบรกและก็ระบบความปลอดภัย ก็จะมีระบบ อี เอส พี แล้วก็ระบบเบรกป้องกันล้อล็อกหรือว่า เอ บี เอส นะครับโดยผู้ร่วมเข้าทดสอบเนี่ยจะได้ขับรถออกจากจุดเริ่มต้นนะครับที่ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและเมื่อได้รับสัญญาณจากผู้ฝึกสอนเนี่ยผู้เข้าร่วมจะต้องเหยียบเบรกแล้วก็หักเลี้ยวหลบสิ่งกีดขวาง station ที่สองนะครับ Drag Race ก็จะเป็นการทดสอบอัตราเร่งของรถกลุ่มสมรรถนะสูง Mercedes เอ เอ็ม จี ครับ พร้อมทั้งทดสอบปฏิกิริยาตอบรับของผู้ขับขี่ และได้ทดสอบระยะเบรก รถยนต์ที่จะใช้ในสถานีนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ แมติก ครับ สถานีที่สามนะครับ Gymkhana ก็เป็นสถานีที่จำลองมาจากกีฬามอเตอร์สปอร์ตชนิดหนึ่งนะครับ โดยสถานีเนี่ยจะเป็นการให้ผู้เข้าร่วมทดสอบเนี่ยได้ฝึกบังคับรถในสนามจำลองที่มีอุปสรรคมากมายภายในเวลาที่เร็วที่สุด และก็ปลอดภัยที่สุดด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราต้องไม่ชนสิ่งกีดขวางใด ๆ เลย สถานีที่สี่นะครับก็จะเป็นสถานีทดสอบการเข้าโค้งที่จะใช้พื้นที่โค้งภายในสนามเนี่ยอยู่ทั้งหมดห้าโค้งด้วยกันครับแต่ละโค้งเนี่ยจะมีความกว้างที่แตกต่างกันไปทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้ทดสอบการควบคุมความเร็วของรถยนต์ได้อย่างเต็มที่และก็ในแต่ละโค้งเนี่ยจะมีสิ่งกีดขวางที่วางไว้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ให้กับผู้เข้าร่วมทดสอบเนี่ยได้ทราบถึงสิ่งที่ควรทำเมื่อเข้าโค้งนั้นๆนะครับเช่นจุดที่ต้องเบรกจุดที่ต้องหักเลี้ยวหรือจุดที่เป็น apex ซึ่งเป็นจุดที่สามารถเดินคันเร่งส่งให้รถเนี่ยออกไปจากโค้งได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วที่สุดเป็นต้นครับ โดยรถที่จะใช้ใน station นี้นะครับก็มีตั้งแต่ เอ เอ็ม จี จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ แมติก เอ เอ็ม จี ซี สี่สิบสาม โฟร์ แมติก Coupe เอ เอ็ม จี ซี แอล เอส ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก เอ เอ็ม จี จี แอล อี ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก และ เอ เอ็ม จี จี แอล ซี สี่สิบสาม โฟร์ แมติก Coupe ครับ และสำหรับในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับได้ขับหลายๆรุ่นของ Mercedes-Benz นะครับรวมไปถึง station ที่เขาจัดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ทดสอบสมรรถนะหลายๆอย่างของตัวรถนะครับทำให้เราได้เห็นถึงสมรรถนะต่างๆของตัวรถเนี่ยในของแต่ละรุ่นเลยเพราะว่าเราได้ขับก็ต้องเรียกว่าได้ขับทุกรุ่นเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็ถือได้ว่า Mercedes-Benz เนี่ยเป็นรถที่ได้ทั้งความแรงแล้วก็ได้ทั้งความปลอดภัยนะครับถ้าหากท่านใดสนใจ Mercedes-Benz เนี่ยก็รับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทุกสาขาทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ Autospinn ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ